กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ อาจารย์นกเซียนนกทุกคนทุกคนนะครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวเพนียดคอนบนนะครับ นะครับ เป็นอกไม้ประดู่นะครับ อ่าความยาวค้อนอ่าความยาวอกเก้าสิบห้าเซนนะพี่น้อง นะครับ ค้อนไม้ก็จะเป็นค้อนไม้สแกนะครับ นะครับ ค้อนเครือเกี่ยว นะครับ นะครับ ประตูจะเป็นประตูคางนะครับ คอนบนอกไม้ประดู่ แล้วบ่าวนุขึ้นในเบื้องนะครับ
อู้หอมจัง
ที่ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมือเดียว เนี่ยครับ ที่มีอาจารย์ใด สนใจนะครับ คอนบนอกไม้ประดู่ความยาว เก้าสิบห้า เซนนะครับ ฐานล่างนี่แปด แปดนิ้วนะครับ ขึ้นมานี่ก็แปดนิ้วครึ่ง ตัวรอบนี่อยู่สิบนิ้วนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว กดรันในเบิ้งนะครับพี่น้อง บัว ถือว่าเร็วใช้ได้ครับ ถ้าอาจารย์ใด สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับหนึ่งใบเท่านะพี่น้อง ครับคลิปนี้คลิปสั้นๆครับ ขอบคุณครับ